สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกัน ก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับคนโสด คนโสดคะในช่วงนี้เนี่ยมีคนที่เขาพยายามมากเลยนะในการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ คนคนนี้นะคะจะพยายามเข้าหาพยายามหาเรื่องมาเจอมาพูดมาคุยกับคุณอยู่บ่อยๆ เขาเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้ผ่านจากเรื่องของผลประโยชน์ที่มีร่วมกัน เช่นเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นลูกค้าของเราก็ได้ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีฐานะดี มีหน้าที่การงานมั่นคง สามารถเป็นได้ถึงระดับหัวหน้าที่จะต้องคุมลูกน้องหลายๆคน หรือไม่นะก็เป็นคนที่มีกิจการเป็นของตัวเอง คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ฉลาดแกมโกง ภายนอกอะเขาดูสุภาพดูน่าเชื่อถือ แต่ลึกๆแล้วคนคนนี้นะคะ เขามีความร้ายอยู่ในตัว เป็นคนที่ชอบเอาชนะโดยที่ไม่สนวิธีการที่จะได้มา หรือว่าไม่สนนะคะว่าชัยชนะของเขาจะได้มาจากการข้ามหัวใครไปบ้าง คนคนนี้นะคะสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพิจิก กรกฎ แล้วก็มีน หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีธนูก็ได้เหมือนกัน เราอยากให้คุณลองพยายามคัดกรองคนที่เข้ามาให้ดีก่อนที่จะเปิดใจนะคะ เพราะถ้าดูจากไพ่แล้วอะคนคนนี้ดูไม่ค่อยน่ารักกับใจของคุณสักเท่าไหร่เลย ดูสิแล้วได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมาพร้อมไพ่สามดาบแล้วก็เก้าดาบด้วยนะคะ คือถ้าคุณน่ะเปิดใจให้กับคนคนนี้เร็วเกินไปโดยที่ไม่ไปเช็ค background ของเขาให้ดีมันมีโอกาสสูงมากๆเลยค่ะ ว่าคนคนนี้จะทำให้คุณคิดหนักกับการที่เขาอะไม่มีความชัดเจน Energy ของคนคนนี้ไม่ค่อยคลีน ดูแล้วอะเหมือนเป็นคนที่มีคนคุยหลายๆคนในเวลาเดียวกัน หรือไม่ก็มีแบบคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เราอยากให้คุณลองไปเช็คให้ดีก่อนเนาะว่าเขาเนี่ยแอบซ่อนใครเอาไว้อยู่หรือเปล่า ถ้าคิดจะสานต่อความสัมพันธ์กับคนคนนี้จริงๆอะคือเราอยากให้คุณนะคะลองเป็นเพื่อนกับเขาให้ได้อย่างน้อยหกเดือนขึ้นไป คือต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของเขาเลยอะว่าเขาเข้ามาเพราะความเสน่หาจริงๆ ไม่ได้เข้ามาเพราะมีเรื่องอื่นๆเข้ามาแอบแฝงนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Detachment ช่วงนี้ไพ่แนะนำให้คุณอยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบสนใจในเรื่องความรัก เพราะแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ย มีแต่คนที่ศีลไม่เสมอกันกับคุณ You deserve love คุณสมควรที่จะได้เจอกับความรักที่มันปลอดภัยกับใจของคุณนะคะ อย่าให้ความเหงามันเข้ามาทำให้เราเนี่ยยอมลด standard ของตัวเองลง แล้วก็ไปลงเอยกับคนที่ไม่ดีพอสำหรับเรานะคะ ลองอดใจรออีกนิดนึงแล้วคุณจะได้เจอกับคุณที่เหมาะสมกับคุณอย่างแท้จริง Release your ex คนที่กำลังจะเข้ามานะคะ เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณได้ และถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ ไพ่อะแนะนำอยากให้คุณปล่อยเขาออกไปมากกว่าที่จะเก็บเอาไว้ในชีวิต Getting to know each other ในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีใครที่เข้ามาหาคุณ ไพ่อยากให้คุณลองค่อยๆใช้เวลาในการทำความรู้จักกันไปก่อน อยากให้คุณมองดูในทุกๆแง่มุมของอีกฝ่ายก่อนตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นด้านที่ดีหรือว่าด้านที่ไม่ดี อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสด เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุย สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยมันมีความน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เพราะคุณและคนคุยต่างฝ่ายต่างก็ชอบเล่นเกมเพื่อเอาชนะกันและกันอยู่ตลอดเวลา ถ้าถามว่าคุณเนี่ยจริงจังในความสัมพันธ์ตรงนี้ไหม เรามองว่าคุณยังไม่ได้เอาใจลงไปเล่นแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ คุณก็เลยยังไม่ได้มีความคาดหวังอะไรมากนัก ตัวคนคุยของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพิจิก กรกฎ แล้วก็มีน หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีธนูก็ได้เหมือนกัน คนคุยของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่คอมมิตในความสัมพันธ์ยากมากๆเลยนะ ด้วยความที่คนคนนี้เป็นคนที่มีพร้อมในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือฐานะ มันเลยทำให้เขาอะสามารถที่จะอยู่ตัวคนเดียวได้ โดยที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรไป เขาเป็นคนที่รักตัวเองมากๆเลย แล้วก็พร้อมที่จะตามใจตัวเองทุกอย่าง ในตอนนี้นะคะ เขารักความโสดของเขามาเป็นอันดับหนึ่ง เขายังไม่พร้อมที่จะถูกแบบผูกมัดอะ ถึงจะมีคนที่ดีมากๆเข้าไปในชีวิตของเขา เขาก็ไม่สามารถที่จะให้สถานะที่จริงจังกับใครได้ คนคนนี้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจนะ ถ้าเทียบกับตัวเลือกอื่นๆในชีวิตของเขา คุณเป็นคนที่รู้ทันเกมเขา ทำให้เขาอะไม่รู้สึกเบื่อที่จะคุยด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการที่คุณไม่เคยแสดงท่าทีที่อยากจะไปผูกมัดเขา ซึ่งตรงเนี้ยเนี่ยแหละทำให้เขารู้สึกสบายใจในการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต เรามองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันจะยังไม่ได้มีการคอมมิตกันเร็วๆนี้ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็ตัดกันไม่ขาด เพราะต่างฝ่ายต่างก็ยังแฮปปี้กับสิ่งที่เป็นอยู่ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ Honor แล้วก็ Finances and Career สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณโดดเด่นเหนือกว่าใครในสายตาของคนคุยก็คือความสามารถของคุณในการทำงาน คนคุยของคุณนะคะ เขา respect คุณมากๆเลยนะคะ เขามองว่าคุณน่ะเก่งในเรื่องที่คุณทำ คุณรู้ลึกแล้วก็มีความสามารถจริงๆ ในหลายๆครั้งนะคะ ก็มีคุณเนี่ยแหละที่คอยเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ Let your friends help you คนรอบตัวของคุณแล้วก็คนคุยต่างก็สนับสนุนในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ พวกเขามองว่าคุณทั้งคู่เนี่ยเหมาะสมกันมากๆ It is safe for you to love ต่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยจะดูไม่จริงจัง แต่พอเอาเข้าจริงๆ คุณทั้งคู่ก็รู้ดีนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นเซฟโซนให้กันและกันมาโดยตลอด เป็นความสบายใจที่ไม่สามารถไปหาจากที่อื่นได้ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุย แล้วเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเหนื่อยเลยเนาะ คุณทั้งคู่นะคะเป็นคนที่เอาแต่ใจ พอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพยายามเอาชนะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ท้ายที่สุดอะมันก็ลงเอยด้วยการทะเลาะกัน แล้วด้วยความที่ต่างฝ่ายต่างก็มีอีโก้สูง มันก็เลยทำให้ไม่มีการเคลียร์กันแบบเป็นจริงเป็นจังสักทีอะนะคะ เลยทำให้ปัญหามันถูกซุกไว้ใต้พรมมาโดยตลอด หลังจากที่คุณสองคนมีปัญหากันนะเรามองว่าคุณรู้สึกว่าแฮปปี้ในการที่จะห่างกันไปมากกว่าที่จะอยู่ใกล้ชิดกันนะคะ แต่หลังจากที่คุณห่างกันนะคะ มันเหมือนกับคุณน่ะอารมณ์เย็นแล้วก็เริ่มที่จะนั่งคิดทบทวนกับตัวเองนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันเหมือนคุณจะสามารถตกผลึกได้นะคะว่าคุณเองก็มีส่วนผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นในการทะเลาะกัน ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่จะทำให้คุณกับคนรักได้หันกลับมาคุยกัน ได้มีการเคลียร์กันนะคะ คนรักของคุณเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพิจิก กรกฎ แล้วก็มีน หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีธนูก็ได้เหมือนกัน คนรักของคุณเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในบางเรื่องนะคะ เน้นย้ำนะว่าในบางเรื่อง เช่น เรื่องการงาน เรื่องการเงิน แต่ในหลายๆเรื่องนะคะ เขาก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟอะ ชอบที่จะถูกดูแล ชอบที่จะได้รับความสนใจจากคนรอบตัว เป็นคนที่โดนตามใจมาจากคนในครอบครัวตั้งแต่เล็กนะคะ เลยทำให้ค่อนข้างมีความทริกกี้นะ เป็นคนที่เจ้าแผนการนะคะ มีความสามารถในการโน้มน้าวใจคนเก่งมากๆเลยนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะค่ะ มันก็ยังต้องมีการปรับตัวเข้าหากันอีกเยอะมากๆเลย เพราะคุณทั้งคู่อะมีนิสัยที่มันเหมือนกันมากๆเกินไป พอมาอยู่ด้วยกันมันก็เลยปะทะกันนะคะ ต้อง ต้องใช้เวลาในการปรับจูนที่ทำให้ความสัมพันธ์มัน balance ให้มากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Success แล้วก็ Romantic Feelings ถ้าคุณคิดอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้ ไพ่บอกว่ายังสามารถไปต่อได้แบบประสบความสำเร็จนะคะ เพราะคุณทั้งคู่อะยังมีความรักให้กัน ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆเลย เนื่องจากมันจะเป็นแรงผลักดันให้คุณฮึดสู้มากขึ้นในการที่จะปรับตัวให้เข้ากันนะคะ Retreat แล้วก็ Let go of control issues ถ้าอยากแก้ปัญหาในความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณและคนรักจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องปรับตัวด้วยกันทั้งคู่ จะมาคาดหวังให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำอยู่คนเดียวมันไม่ได้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับชาวธาตุดินนะ ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ เราอยากให้ทุกคนใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ